สวัสดีค่ะ พบกับสเฟลาค่ะในช่วงของข่าวบันเทิงนะคะ เอาละค่ะตามกระแสกันบ้างนะคะสำหรับเลยแฟนๆนะคะ สนใจแล้วก็อยากรู้นะคะว่าฉาก 18 บวกเนี่ยมิ้งหรือว่าญดานะคะนรินยาเนี่ยเล่นจริงหรือว่า ใช้ stand-in กันแน่จ้า และแล้วญดา นรินยาหรือมิ้งนางเอกร่างทรงออกมาเปิดใจถึงฉาก 18 บวกนะคะที่ทำเอาแฟนๆต่างก็พูดถึงกันในโซเชียลพร้อมเผยถึงสาเหตุที่รับเล่นภาพยนตร์เรื่องนี้ด้วยนะคะ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งภาพยนตร์ที่กำลังถูกพูดถึงกันอย่างกว้างขวาง กันในตอนนี้เลยทีเดียวนะคะภาพยนตร์เรื่องร่างทรงนั่นเองซึ่งที่ผ่านมาไม่นานก็มีผู้กำกับชื่อดังนะคะโต้งบรรจงเดือดหนักมากออกมาปกป้องนางเอกคนเก่งญดา นรินยาหลังถูกกล่าวหานะคะว่าเธอใช้ stand-in ในฉาก 18 บวกแน่ๆจ้าทั้งที่เธอก็ทุ่มเทนะคะเล่นเองทุกอย่างเลยนะคะซึ่งผู้กำกับนะคะก็ได้ออกมาตำหนิผู้เล่นโซเชียลคนนั้นด้วยนะคะทั้งนี้ญดา นรินยานะคะหรือมิ้งนางเอกร่างทรงก็ได้ออกมาเปิดเผยกับสื่อมวลชนนะคะว่าในส่วนฉาก 18 บวกที่ออกมานั้นนะคะก็ได้คุยกับผู้กำกับพี่โต้งนะคะบ่อยครั้งมากนะคะก่อนที่จะทำแล้วก็มีการอธิบายให้ฟังนะคะถึงสาเหตุถึง ความจำเป็นที่ต้องทำแบบนี้แล้วก็ต้องเลือกซีนเหล่านี้นะคะเข้ามาอยู่ในภาพยนตร์ด้วยนะคะเนื่องจากว่ามันก็จะทำให้ภาพยนตร์นั้นมีความสนุกแล้วก็ตื่นเต้นนะคะมีหลากหลายซีนนะคะผสมกันนะคะซึ่งก็มีความเห็นตรงกันว่างั้นนะคะ ที่จะเอาใส่ลงไปใน เรื่องนี้ด้วยนะคะ ซึ่งมันก็จะทำให้ภาพยนตร์น่าสนใจแล้วก็สนุกมากนั่นเองค่ะซึ่งก็ได้รับผลตอบรับเป็นอย่างดีนะคะอีฉันก็คิดว่าฉากนี้นะคะฮือฮาสร้างนะคะมิติอีกหนึ่งมิตินะคะมีเสน่ห์นะคะเพิ่มมากขึ้นให้กับหนังเรื่องนี้มากๆค่ะ ซึ่งญดาก็ได้เผยต่อว่านะคะทีมงานของเราน่ะมืออาชีพจริงๆนะคะทีมงาน save หนูดีมากค่ะนะคะอย่างเช่นการถ่ายฉาก love scene นะคะก็จะมีเพียงแค่ผู้กำกับ นะคะแล้วก็ตากล้องนักแสดงเราก็มีการกั้นผ้าดำด้วยนะคะ รวมถึงทีมงานที่ไม่เกี่ยวข้องนะคะทุกคนก็ออกไปอยู่อีกห้องหนึ่งเลยนะคะแม้แต่ตอนที่มีการตัดต่อเองก็แล้วกันนะคะที่มีการแบบว่าต้องเพิ่มเสียงนะคะทางทีมผู้กำกับก็เลือกตัดฉากที่มันส่ออนาจารนะคะเห็นภาพความสัมพันธ์นะคะ ไม่ให้ทีมงานทั่วไปได้เห็นด้วยนะตัดออกไปเลยนะคะฉากน่ะที่ตัดออกไปเยอะมากจริงๆนะคะที่ไม่ได้เอามาลงในหนังเรื่องนี้นะคะ ถือว่าเป็นการ save หนูได้เยอะมากเลยนะคะ หนูก็ขอขอบพระคุณจริงๆนะคะ แล้วก็ยอมรับนะคะว่าทราบตั้งแต่ไป cast หนังเรื่องนี้แล้วล่ะค่ะนะคะ ว่ามันมีฉากแบบนี้อยู่ แต่ก็ตัดสินใจที่จะเล่นนะคะ เพราะว่าดิฉันก็เห็นว่ามันเป็นความท้าทายนะคะ แล้วก็เราก็จะได้แสดงออกนะคะ ความสามารถของเราได้มากนะคะ อีกอย่างหนึ่งนะคะ เพราะบทนี้นะคะไม่มีมาให้เล่นบ่อยนักนั่นเองนะคะ ขอขอบคุณเนื้อหาข่าวนะคะจาก Bright Today ด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์นะคะ แล้วก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้สปาด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะสำหรับการรับชมรับฟังจ้า